สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo29 จ้ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ปิ่นจะพาทุกคนไปเรียนทำเล็บด้วยกัน แล้วแกดูเล็บฉัน เคยไปทำเล็บเจลครั้งหนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่า มันก็ทำให้สวยได้นะ เฮ้ยมันสวยกว่านี้ได้เปล่าวะ แล้วเราเป็นคนชอบงานศิลปะแบบชอบระบายสีอะไรอย่างเงี้ย แบบมันจะมีความรู้สึกแบบมีสมาธิแล้วก็หมกมุ่นกับมันได้เป็นอย่างดีก็เลยคิดว่าถ้างั้นลองไปเรียนดูดีอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย จะได้เป็นอาชีพร้านที่จะไปเรียนในวันนี้เนี่ยเป็นร้านของเพื่อนอีฉันเองนะคะ ก็จะขับรถจากชลบุรีไปลาดพร้าว115 115อีกก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งได้โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ลาดพร้าว115เลยค่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้อีฉันก็มาถึงแล้วนะคะลาดพร้าวซอย115ร้านที่จะมาเรียนทำเล็บด้วยคือร้านโน้น นี่ ขายมันทุกอย่างทำเล็บชานมไข่มุก ร้านอาหารอีกนะจ๊ะที่นี่ชื่อว่า tint nail แล้วก็จะมีแบบ must try ที่เป็นร้านขายอาหารด้วยแล้วก็มีร้านชานมไข่มุกอยู่ในนั้นด้วยเอาล่ะเข้าไปกันจ้า สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้วอันนี้นะคะร้านนมชานมไข่มุกเปลี่ยนชื่อร้านเป็นลูน่าแล้วใช่ไหมคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
และนั่นคืออาจารย์ของอีฉันค่ะ
อาจารย์ดูหน้าตาไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ดูจากสีผม
อุ้ยหัวแดงแล้วอ่ะ
ดูจากสีผมแล้วอาจารย์ไม่ค่อยหน้าตาเชื่อถือ
คือทุกคนแต่งตัวดีหมดยกเว้นครูสวัสดีค่ะอันนี้เป็นเพื่อนอีฉันนะคะตั้งแต่สมัยแบบ สมัยไหนสมัยมหาลัย
สมัยมหาลัย
เอาแมสออกก่อน
บ้าบอมาก
โอ้ยเนี่ยวันนี้จะมาแบบฝากแล้วฝากตัวกับอาจารย์นะคะชื่ออาจารย์เซฟนะคะเป็นเจ้าของร้าน
มาเรียนทำเล็บเฮ้ย
tint nail ค่ะนี่แบบโอ้โห
มีเมนูแฟนซีเยอะขึ้น
โอ้ยดีเลยจัดมาเลยค่ะกำลังคอแห้งปลากินกันหรือยังคะอาจารย์เซฟไปไหนแล้วเนี่ยมึงเอาไม่กินข้าวโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเรียนกันดีกว่าคือจะเป็นร้านกินคงกินข้าวแล้วก็มีแบบเครื่องดื่มแล้วก็ข้างบนนี้ก็คือก็จะเป็นแบบร้านทำเล็บโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องเรียนกันนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกของนางนะคะแบบอุ้ยร้านน่ารักแต่งน่ารักมาก
ฉันก็เลยวางหมอน
นี่ราคาก็ตามนี้ ไปขึ้นไปชั้น2ไม่รู้เรียกชั้นอะไรชั้น2ครึ่งมั้ง นางก็จะมี ห้องสำหรับเรียนโดยเฉพาะซึ่งก็คือห้องนี้ โอ้ย แบบความตูดอะความกระเทย <laughs> ก็คือมีห้องเรียนเป็นสัดเป็นส่วน โอ้ แล้วก็จะมีเมนูน้ำและเมนูข้าวให้พร้อมหิวก็สั่งโอ้ยนี่ก็เป็นชาสีแบบ ทำเอาไว้แบบอลังการมาก และนี่คืออาจารย์ของเรา
อาจารย์อีกหนึ่งท่าน
โอ้สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์พัฒน์นั่นคืออาจารย์พัฒน์นางมีการ ถ่ายนางมีการถ่ายวิดีโอเก็บไว้
เออ
เออ ขอบคุณฮะ ใช่ว่าอีพวกนี้อีพวกนี้สอนไม่ดีมีการเฆี่ยนตีพูดจาไม่สุภาพมีอีดอกอีสัตว์เนี่ย
นอนไหน
สีธรรมดาสีเจลแตกต่างกัน
อือหือ
อย่างสิ้นเชิงสีธรรมดาปกติก็คือทาแล้วแห้งเองโดยธรรมชาติไม่ต้องผ่านการอบหรืออะไรใดๆแต่ความยากของสีธรรมดาคือทาอย่างไรให้เนียนและสวยนอกจากนั้นสีธรรมดาไม่มีความคงทนล้วงกระเป๋าโดนซิปเหรียญขูดหรือตัวเองขูดเองก็คือหลุดร่วงสีเจลข้อดีของสีเจลด้วยความที่มันมาทีหลังสีธรรมดาเนาะ
เออ
ถ้าเกิดดูจากเนื้
อืม
อมันจะมีความข้นเห็นปะเพราะว่าจุ่มลงไปเสร็จปุ๊บอะเอาขึ้นมา
ความสำเร็จ
มันไม่เนี่ยกว่ามันจะหยดหรือกว่ามันจะทิ้งตัวเงี้ยมันนานมากเงี้ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสีอะคือหนึ่งเนื้อมันจะค่อนข้างแบบมีความข้นมีความหนืดมีความสวยงามรวมถึงกระทั่งมีความฉ่ำวาวมากกว่าสีธรรมดาสองคือใช้ระยะเวลาเร็วกว่าสีธรรมดา
ในการแห้ง
อย่าง ในการแห้งเนื่องจากเรามีตัวช่วยคือเครื่องอบและติดทนนานกว่าอย่างที่บอกติดเป็นเดือนในวิธีการของมันแต่เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยทำยังไงให้หน้าเล็บมันไม่ได้เสียหายเครื่องอบเป็นเครื่องอบแบบเป็น UV บวก LED แต่ก่อนสมัยก่อนมันจะเป็นเครื่องอบ UV อย่างเดียวนะทุกวันนี้เขาก็เลยเอา UV มาผสมกับ LED เพื่อที่1ลดอุณหภูมิไม่ให้เรารู้สึกร้อนจนเกินไปกับ2ก็คือเร่งปฏิกิริยาให้มัน
LED เร็วขึ้น
แห้งเร็วขึ้นการที่ช่างบอกว่าให้เอาเข้านิ้วโป้งอย่างเดียวว่าเขาต้องการความตรงของหน้าเล็บ อย่างเช่นเวลาเรามีการเพ้นหรือมีการติดนู่นนี่นั่น
อ๋อสีย้อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเอาเข้าอย่างนี้อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดทาสีเฉยๆนะเอาเข้าได้หมดเลย ยกเว้นพวกติดอะไหล่ต่างๆอลังการอะพวกเนี้ยคือด้วยความที่พอติดอะไหล่กับเนื้อกาวอะ กาวมันก็มีความเป็นของเหลวนิดๆเนาะมันก็อาจจะย้อยเขาก็เลยอ่ะงั้นเอาวางตรงๆให้หน่อย
เออ มันจะย้อย
สิ่งที่ต้องใช้เลยก็คือ ตะไบและบัฟจ้า อันนี้เรียก pusher จ้ะถัดไปจ้ะก็คือพู่กันต่างๆจ้าเพราะเธอต้องมีการ paint ทำงาน art ทำงานแบบว่าเป็นพวกแบบฝั่งนู่นนี่นั่นเธอต้องได้ใช้จ้าแล้วก็จะมีพู่กันนี้อีกจ้าที่ซื้อมาให้นะจ้านี่ก็อีกสิจะพู่กันเช่นกัน
อืม
นี่ก็อีกสิจะพู่กันเช่นกันนะจ้า
อืม
ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อพู่กันเยอะขนาดนี้
อืม
อันหนึ่งเขาขายเป็นแพ็ค อันนี้จ้าอันนี้เรียกไม้ดอทเอาไว้สำหรับงาน paint เช่นเดียวกัน
อืม
ส่วนใหญ่อันเนี้ยจะเป็นสำหรับเพิ่งเริ่มต้น paint ใหม่ๆจะใช้ไม้ดอทจะง่ายแปรงเอาไว้ปัดฝุ่นจ้าซึ่งแปรงปัดฝุ่นถามว่าเฮ้ย ซื้อมาเถอะจ้า คืออย่างนี้จ้า
ใช่
ความแรดส่วนตัวเนาะก็จะเป็น
ต้องเป็นดอกกุหลาบ
<laughs>
หลังจากนั้นนะคะก็มีการสอนเกี่ยวกับเรื่องประเภทของสีเจลต่างๆ อย่างนี้ก็เป็น cat eye นะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ทำเล็บตกแต่งต่างๆ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ แล้วก็เรียนประเภทของรูปทรงเล็บที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะคะ เราก็นั่งเรียนเลคเชอร์กันแบบนี้เลยค่ะ ก็จะสอดแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเปิดร้านไปด้วยนะคะ นี้ก็เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมผิวหน้าเล็บต่างๆนะคะเนี้ยเนี่ยอาจารย์ก็จะทำให้เราดูก่อนรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะบอกนะคะว่าจะต้องตะไบเล็บยังไงอะไรยังไงไม่ให้เจ็บนะคะ แล้วนี้ก็ เข้าสู่กระบวนการการเตรียมหน้าเล็บต่างๆนะคะ ใช้กรรไกรตัดหนังอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ หลังจากเตรียมหน้าเล็บเสร็จนะคะ ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการทาสีเล็บเจลขั้นพื้นฐานนะคะ ก็ทาเบสเอยอบแล้วก็ทำอะไรต่างๆไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มให้ทำเล็บตัวเองแล้วล่ะ
เรายังไม่พูดถึงทรงเล็บนะ เพราะว่าทรงมันสั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
อ่ะได้
คาจิ คาจิ
สี
จบแล้วสำหรับคอร์สวันนี้นะคะ คอร์สวันนี้ก็คือแบบสอนเก็บหน้าเล็บแล้วก็ลงไปจนกระทั่งถึงลงสีขั้นตอน basic พื้นฐาน อันนี้เป็นเล็บที่เราทำเอง เล็บจิ๋วหลิวของเราก็ทาได้นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนต่อ